บ่ป้าด
เก็บเอาเบิดได้บ่
ไปเชบงเชบปนก็เกลี้ยแท้เกือบเดือนนึงอันนี้เนาะไหมเอาทุจ้าได้ไหม ทุจ้าก่อนนะทุจ้าพ่อก่อน จ้า
เจ้ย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 
อ้าจะไปน้ำบ่อนี่ เมื่อบ่อนี่เมื่อน้ำบ่อนี่ไปจังเมื่อก็
ข้าวมือพอดี
สาวเมื่อพอดีป้าด พี่ลึกว่าเคยหลาเอาเฮ็ด จังหวัดติดสาวเชฟปนทั้งพุ่นไปจักอันนี้ล่ะเมื่อน้ำบ่อนี่
เอามือนำแล้ว
อ้า <laughs> บ่เมื่อป้าป้าบ่นี่
นี่นี่
ฮะอ้าตัวอยู่พี่ฉันเนาะอันนี้ โอ้ยบ่นะไปไปไปค่อยไปเด้อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ
สวัสดีจ้า
เออสบายดีค่อยไปค่อยมาบาย
วัชรินกับออยค่ะน่ะ จิวรุดได้
อ้าว อย่าว่าอย่าว่าหน้าขมืดหน้าขมืดบาดนี่ก็ย้อนนั่นนั่นแหละ
จิวอัน
มันบ่ถือกับคนนี่แหละ มันบ่ถือกับคนบางทีกันเนาะ อ่ะป่าลุงเลยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมาก็ได้ คิดว่าอินเตอร์สิบ่ลงมาหาป้าแล้วว่ายันว่าเพิ่น พอเพิ่นมาว่ายันว่าเพิ่นสิอยู่ส่วนตัวก็พอเพิ่นว่าว่ะ ป้ามาแต่ไปซื้อน้ำมันกับสบู่สบู่ก็ใส่สบู่อะไรหยังนกแก้ว <laughs> อ่าตาได้ยังนะ บ่มาก็เห็นกินข้าวไว้ง่วยอยู่อันนี้ มาแต่เช้าแท้มื้อนี้
มาเลย
พ่อมาเมื่อคืนติ
เลยมาหอดหัวแรงอยู่
อ่าฮะบ่จุบเป็นได้ได้หล่ะยังเจอได้อยู่บ่ เพิ่งนะ
เรื่องอะไร
จนลืมน่ะไปจักเนาะ เป็นเดือน ไปปะ ไผโทรมาไผโทรมา
จ้า หนาวมาก
<laughs>
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าป้าเล็กก่อนจ้า
ทางไหนไปเอิญน่ะ
หนาวค่ะ
หนาวสบายไหม
หนาวเลยลูก
มึงเนี่ยหนาวหนาวกะ <laughs> ใส่หมวกใส่อะไรหัวเปียกหัวเปียกได้นี่
ไข่ต้มกินข้าวไข่ต้ม ไปทำงานแล้วเหรอ
อย่ารัดกวนยังกะล่ะยังไหนแล้วก็มา
หนาวไหมที่โน่นน่ะ หรอ อืมที่นี่หนาวมาก ลมแรงมาก
ไปแล้ว
ไปหวยแม่ว่าจะทักถามอยู่แม่เงียบ
ข้าวบ่ ลูกไปป้าแล้ว ลูกไปป้าแล้ว <laughs> อ้าชอบมึงนุ่งเลยพ่อ
ไม่ถูกเหมือนกัน
ไปไป ลงมือป้าแล้ว เอ้ย เอ้ยลุงมือป้าอินเตอร์ได้ใช้ใช่ละใช้เผิ่งหน่อยฮะได้ลูก ใช้เผิ่งเด้ เผิ่งไปใส่ก็เอามึงเนี่ยมาหน่อยมึง
เป็นไงบ้างแม่ขายดีไหม
เผิ่งไปใส่ก็อันนี้
หนาว
เปิดมาอีกแล้วมาอีกนะกินข้าวกับยังกัน
เออ มันทักมาบอกว่ามีเงินไหมจะให้ดอกก็บอกว่าไม่มี
กับไข่อีกแล้วป้าลุงไอ้เบิ่งอ่ะอ่ะทุจ้าก่อนลูกหละทุจ้าก่อนจ้า
บอกว่าจะเอาเอาตังค์ไปจ่ายค่าหวย
สบายดีป้าลุงเด้อมาพบมาพ้อกับอินเตอร์อีกแล้วป้าลุงจ้ะ
หรอ
โอ้อินเตอร์มาบ่คืนนี่อ่ามันได้ยังมาลูกละ
แม่รู้ได้ไง
เพิ่งได้ยังก็มาเนี่ย <laughs> บ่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 
อ๋อมันบอกว่าจะเอาตังค์ไปจ่ายค่าหวยไม่มีตังค์จ่าย
มึงเช็ดมุกนะใช่มุกนะใช่เช็ดมุกมา
จะเอาดอกให้มันบอก
ไปไปมาไปมา
ก็เลยบอกว่าไม่มี
ไปมาไปมา ไปมาไปมา
เราไปงานกับผู้บ่าว
ไปมา โอ้ ไปแล้วบาทนี่จุ๊บ มึงแน่ <laughs>
เอ้า
ว่า
สวัสดีจ้ะ
สบายดีบ้า ตะมันยังไงนี่
ไปครัวไปก่อนครัวไปอยู่เชฟโปนก่อนก่อนนี่
สิฮุกพัวไปใช่นี่ ว่าละ มันจะไปปะอะไรพุ่นนะ
ไปได้
ไปปะอีกแล้ว ว่าสิไปใช่นี่ คือเตรียมกระเป๋าใหญ่แท้นี่
บ๊ายบายเด้อพอไปปะกันเด้อ
งงไปดิ ไปไหมไปมัน
ไปป่ะ
ไปได้ไหม
ไปพอไปป่ะ
บ่เรื่องแล้วไปไปป้าโดนนะเนาะ
คืนนี้ละน้องโหลดเอาหัวมาฟาดใส่ปากเพิ่นแตก
ว่าละ เนาะเนาะเจ้าจังให้บ่เจ้าจังให้ไปป้าเจ้าบ่ ไปได้ไหมหนาวสิไปนี่
เอาฟาดคิ้วอีกบาดเด็กมาอีกอะ
บ่สิไปใช่นี่
เมื่อบ้านกัน
มาบ้าอ๋อ
เลย
คือฮุบนั่นแท้ๆนี่
เอามือสัก
คือคือสิมาอยู่พุ่นเลย
เอามือสักเลย
<laughs> โอ้ ยี่ไปสิมาอยู่พุ่นเลยนะน้องเนาะ
มันหนาว
บ่ป้าตะ
เก็บมาเบิดเลยบ่มาเลย
ไปเชบงเชบปูนก็เกลี้ยแท้เกือบเดือนนึงอันนี้เนาะ ลูกจนบ่จื้อว่าเนี่ย
หาเงินซื้อนมงัวให้ลูกก่อน
ว่าละ ได้อยู่บ่เฉพาะว่าอยู่บ่กินนมเก่งอะไรเดี๋ยวนี้ได้
ซื้อได้ว่าที่นี่ช่องแก๊สถูก
บอกนะไหม ฮะ บอกนะไหมเอาทุจ้านะไหม ทุจ้าก่อนนะทุจ้าพ่อก่อน
จ้า ดูที่ดิน
จ้า
จ้ามามาอยู่มา
<laughs> ไปบ่ ไปบ่
มาแล้ว เจอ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 
อ้าจะไปน้ำบ่อนี่ มอบ่นี่มอน้ำบ่อนี่
นั่งเลย
สัตว์บ่ขี่สัตว์บ่อ้าลมหนาวใช่
ได้ขี่รถเมล์กันนะ
จนบ่เจอเนาะล่ะ จนบ่เจอพ่อเนาะแต่ก่อนนี่ได้ยินเสียงรถพ่อเพิ่นนี่โอ้ยอึกสิเอิ้นได้เพิ่น
เดี๋ยวนี้เขาไปจื้อครับ
มา เดี๋ยวนี้เขาบ่เจอเยอะไปอีกให้มันฮอดเดือนยังบ่เจอแล้วนี่ ไปตั้งมื้อก็
ข้าวมือพอดี
เช้ามื้อพอดีป๊าดตะ พี่ลึกว่าเคยลาเอาเฮ็ด จักว่าติดสาวเสโปนทั้งเพิ่นไปจักอันนี้ล่ะ
บ่นะ
<laughs> เอาล่ะเนาะติดกะยาดอกเนาะคะแนนได้เงินค่านมมาให้อินเตอร์กับพ่อบอกไว้ บอกพ่อไว้
อย่าเลยสิไปเลยสิ
เอานมมาให้กับพ่อเนาะเอากินแต่นมกับยาเนาะ
กินนมเก่งซ้ำบัดนี้
โอ้ยกินเก่งคือหยังนี่
นี่ไอ้หอกหอกซ้ำนี่
มื้อนั้นกับแม่เพิ่นไปซื้อมาให้แก๊สหนึ่งกับข้าวเดียว กินกลางคืนเพิ่นจะกินเรื่อยนะ
กินหยุดเรือแท้ลูกบ่เฮ้อ
กลางคืนกินหลายแม่เพิ่นว่านะเบิดเทื่อแพ็ค บัดนี้กลางเว้นนะบ่ได้ปานใดแล้วกินข้าวแล้วบ่นี่
ยังก็
เอา
แล้วมากินอยู่เฮือนบ่แล้วอีแม่เฮ็ดได้ถ่าย
อ่าแต่ว่าล่ะสิเมื่อนำบ่
อืม
จะเมื่อนำบ่นี่
เอามือนำแล้ว
อ้า <laughs> บ่เมื่อป้าป้าบ่นี่
เดี๋ยวป้าป้าก่อน
บ่ยืนป้าเนาะยืนป้าเนาะมา
ป้าป้าก่อนจะเขาชะมือซะ
ยืนป้ามา
ให้เราอยู่หรือเปล่าไปป่ะ
ยืนป้ามา เออได้เพิ่นนี่แต่เก่ามายืนป้ามาล่ะมาอืม
อืม เอาอยู่น้ำพ่อลูก
เละแล้วเนาะ
เอาอยู่น้ำพ่อป่ะ
โอ้ยมันมาแล้วคดีเดียวนั่นก็ได้ บ่ จังหน่อยกำใบป้าอีก แกให้น้ำลางเขา
อยู่แล้ว
กินต้มไข่ได้ป้าก็ต้มไข่มื้อเช้านี่กินต้มไข่พี่น้องเนาะบ่มีแนวกิน
เอาเอา ลุงไปใช่แหละไปล่าอีกแหละ
ไปล่าอีกเลยไปแต่เช้า
โอ้ยบหนาวบ่เนาะ
เอ้าหนาวก็เรานครบาลหนาวได้แล้วจึงอยากไปดินนะ ไปตากแดดทางนอกหัว เฮ้ย
เอ้ยบ่อยากจับมันแล้วเป็นข้าง
มอน้ำบ่นี่ อ่า เนี่ยนะ ล้างตู้เย็นให้
มาลงมาอยู่พี่เวิร์ดเนาะนี่
มีพี่เบิร์ดได้มาบัตเตอร์บัตเต้ มาละ สิเมื่อจังเมื่อนี่
ใช่แล้ว เมื่อที่เช้าป้ายก็สิขึ้นเชโปนเลยแล้วข่อยก็ได้
สิขึ้นแต่พุ่นเลย
เลย เพราะว่ามันแล่นโอ้โหมันใกล้กว่าได้ลงมันใกล้ได้
เดี๋ยวเฮาเฮาต้องขึ้นไปทางไหน
มาออกบ่อหินก้าวพอดี
เออ
เขาบึงชนก็ได้เขาบึงชนเข้าบ้านเจละมองก็ได้
อืมบัดนี้จุกดูสิสิอยู่จะพุ่นเท่าไหร่บัดนี้
มีแต่ให้พ่อใช้รถมาส่ง
อ่าหนาวซ้ำแล้วพาลูกขี่
จากมะนาว
อันใดนั่นได้เอาเบิกเครื่องของเฮือนเบิดแต่บ่
รถหนาว
เอายังไง
ตะกะ
จะกล้ายังแล้ว
นี่ได้ค่ะ
เอา
เอาขี่ขึ้นไปเลยแหละ
ผ่านนี่เด้อ บ่แล้วเมื่อเอาให้แค่เดียวเอาถุงผ้าไป
ปากกาพุ่นแล้วก็ออกพุ่นไปพุ่นเลยแหละ
ไปนี่
เออกันแล้ว
ไปทาง ทางพุ่นบ่
ไปบ่ไปนำป้าเลย
บ่ละ เมื่อน้ำป้าบ่เมื่อนั่นพ่อบ่นี่ อ่าเมื่อเบื่อจังมือเมื่อจังมือ ว่าจะเจือ <laughs> ลุงลุงอยากแล้วบอกอยู่นะฮะบอกแล้วบอกแล้วบ่เราคิดฮอดนะฮะ
บอกว่าไปเป็นเดือนพุเด้อแล้วว่ะลุงยักษ์
อ้า
ลุงยักษ์ก็ไปเป็นเดือนพุเด้อเลยมาสอลุงเด้อแล้วว่ะ
<laughs> บ่ละพังแน่เราบอกนะ
ปากแตกกันละ
เราบอกว่าไปเป็นเดือนพอเด้อแล้วว่ะ ลุงอยากบอกว่าไปเป็นเดือน
สองสามมื้อก็มาเถอะลูก
เงินเงินมันจุกเนี่ย
เอาทีไรจังมือไรจังมือไว้ไว้
ชี้มือขึ้นจังมือจังมือชี้มือขึ้น
จังมือ สี่มือขึ้น
หกปะ
<laughs> พุ่นไหน
หาหามือ
บ่มันพ่อไปสิเมื่อสิไปอยู่พุ่นเลย
แค่คนเราสิไปทั้งคนเลย
ไปทางนั้นเลย
สิออกพลาดสิออกดงเห็นเลยเด้
คือว่ารถเพ เป็นได้ไง
เด้เลย
ฮะอ้าตัวอยู่พี่ฉันเนาะอันนี้
นี่เนี่ย
โอ้ยบ่นะเพชรได้ยังบ่ได้ส่งบ่ได้หยังเลยบ่
ยังเลย
มันสิไปได้บ่บัดนี้
ไปได้ปกติเบิด
แต่ว่าเออยังอยู่ตามัน ตามันยังอยู่
เละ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 อืม
หากแต่ว่ามันหลุดเนาะ
มันรถแตกเสียดังเกิน
กับนัใส่อีก
เดี๋ยวตั้งหน้าแล้วนี่
ให้พาล่มนะ
หมู่แล้ว
มาโมเพิ่น
อืม
ถนอมนั่นหนึ่ง
ยืม
หมู่เพิ่นยืม
อืม มาตัดหน้าว่าสิ
ว่าเพลงเพลงรถโอ้ย
ค่อย เอ้าเนาะ <laughs> แพงกับคนตัวเองบ่ได้เองเฮ็ดว่าคนอื่นเฮ็ด
แต่ว่าครับ
ไป
แม่นข่อยนี่สินักกว่านี้ข่อยว่าอันนี้หมู่ซื่อๆเอาข่อยเฮ็ดล่มนี่นักกว่านี้ข่อยว่า
แพงกับแพง <laughs> ส่งเมื่อบัดนี้นะ เมื่อแล้วบัดนี้นะบ่ได้อยู่นำดอก
อ่า
นี่แหละแล้วก็เราบ่ได้เสียค่าเสียหายให้บ่ซะ
แล้วอ่ะแปลงแล้ว
แปลงเองเฮาบ่
ก็บอกเราเท่าไรแล้วอ่ะแต่ก็บ่กล้าเอาหมู่เนาะ
อืม เอาอันนี้ท่านได้แปลงบ่นี่นะ
ยังแล้วก็เจ็ดสี่คนครึ่งแล้วก็
อ่า
ก็สมมาพระควรนั่นแหละ
มีแต่ว่าเฮาซื้ออันนี้มาใส่แน่เนาะ
แม่นแต่ก็อันนี้นำ
อืมแหวนวีนมาได้ซะบัดนี้ไส
แหวนบ่ได้มีแหวน
บ่ได้มีบ่เอาคือไปฮอดเชปงเชโปนแท้ซั่น
ด้วย เป็นหยัง
เอาเขาบ่ได้บ่ลัดทางกันหยังบ่ตำรวจตอนเด้อ
บ่ มาขี่ค่อยเข้าไปสิเป็นหยัง
เจ้ายันว่ารถก็เสียงดังอีก
อืม
แถมมาอันบ่มีแว่นมีไปสั่งอีก
ใส่หมวกกันน็อกก็แล้วเนาะ
ไปเด้อ ไปเด้อบ่โอ้ยหนาวซ้ำเนาะพาคนขี่รถอันนี้พาคนขี่รถตากลมเมื่อ
และอาขี่ทางกลางสิได้อยู่ดอก
อุ้มเอาลูก
ทางกลางอยู่รถแพตุ้มเด้อแพน่ะเบิ่งเด้ออันนั่นน่ะ เวลามันยันมันยันมันตกมันคืออันค่อยไป
โอ้ย
เอาเอ้ยซิมไปตอนยามลมไม่ใช่เอาลูกไปลูกนั่งทางกลางเอาแพไปสิได้ตุ่มนะ
อืม
รถเขาปีกปีกใช่เขาปีกยังเด้เขาคือบ่ไปก่อนแต่มันเขาปีกบอกว่าอันแพมันอยากลงกงอะนะ
เออแพ้เขา
เออ
อยากลงกงทางหลังทางหลังพู
ล่อรถ เห็นแต่คนอื่นเนาะน่ะนี่เป็นเด้อนี่ก็ได้สิเฮ็ดได้
เอามันบ่จักแล้วเนาะ มันบ่เห็นนี่แล้วก็เอาตุ้มลูกไปสิได้พาพ่อไปกวดอยู่รักสามตอนนั้นน่ะ พาพ่อไปกวดรักสามแล้วก็เอาลูกไปน้ำก็ยามลมไปสิแหละ ยามลมแล้วก็เอาเขาละปีกรถทางหลัง
เออเอาเกิดเพิ่นกันได้ใช่ปี
ปีกรถเขาปีกหยังเขาคือบ่ไปว่ะแต่แม่นเขาปีกบอก
ที่แท้เขาบอกว่าอันผ้าสิตกบ่
เขาบอก เขาบอกว่าแพ้มันสิเข้ากงมึงแน่ถ้าเขาเอิ้นว่า
หูเลือดยังติดอยู่พี่
อันนี้ก็เบิ่งเด้อยันมัวแต่ตุ้มห่อตุ้มลูกลมหนาวเนาะ
อันนี้บ่ได้ญาตินังอันนี้ฮะน้อยๆนี่ฮะ
จักไปเชียงอันนี้นะ
ขี่กระตาบ่
<laughs> ไปเป็นเป็น แพงในมือให้แม่ย่าเก็บอยู่บ้านพุ่นเด้อ
โอ้ยพี่ย่าเพิ่นเพิ่นไปอัน หับปริญญาลูกกับเจ้าแล้วบ่
อ่าเต
ลูกเจ้าของวุ้ยปริญญาจักคน
<laughs> เอาอย่าเด้อเนาะบ่หับลูกเฮาก็หับลูกหมูเนาะ
ไปไป
ไปไปไปเอาเถอะจ้าไปนี่
เออบอกป้านะ
เดี๋ยวสิย่างขึ้น
บอก
ลูกจ้า
ก่อนบ่
ป้านี่ลูก
ป้านะลูก
สุจ้ากัน
จ้าแน่
ป้าเนี่ย
แล้วสุจ้า
จ้าแน่
จ้าป้าก่อนลูก
จ้ากันแล้ว
ฉันอยู่น้ำป้าใช่ไหม
จ้า
ฉันอยู่น้ำป้าได้เถอะเด้อเอาคนนะแม่
ดี
เอาคนแม่
มามามา ไปป้าพาเพื่อนไป
เพิ่นยันมึงเนี่ย
มามา โอ้ยยังไม่ได้ขี่สิว่าพาขี่
เอ้ยเพิ่นยันไปป้าได้
ไปไปไป ไปเด้อป้าเด้อค่ะ
ไปไปไปค่อยไปเด้อ
ขอพี่เลี้ยงเลย
ค่อยไปค่อยมาเด้อ
เลี้ยงเด้อเรามาเด็ดน้ำเด้อ
อ่าสวัสดีจ้า
โอ้ยสบายดีค่อยไปค่อยมาบาย ไปเลยพี่น้องเลยเนาะ มาเมื่อคืนทางเคยหลาก็ได้ มาเมื่อคืนผัดว่า อันเอาลูกเอาเมียเมื่อดินบ้านย่าเลย ไปอยู่กับป้าเตะ เกือบเดือนพี่น้องเลยเนาะเช้ามื้อพอดีเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ พุ่นนะมีแต่ใบไม้ใบตอกอยู่ทางหน้าบ้านหน้าเฮือนเฮาก็ได้ ใบไม้ใบม่วงใบหยางเฮานี่แหละ หล่นลงมาก็กวาดทุกมื้อทำความสะอาดทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ใบไม้ใบหยางกับอ่าขี้เหงื่อขี้ตองทางพุ่นแหละเนาะมันลมพี่น้องเอ้ยเนาะลมพัดมา ก็เลย หกๆแน่เนาะ มันบ่มีทางขี้เหงื่อขี้ตองพี่น้องเอ้ยเนาะมีกับใบไม้ใบตอกตามต้นไม้เฮือนซานบ้านซองเพราะว่ามีต้นไม้ต้นตอกเนาะหลาย ลมส่งสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรักษาสุขภาพกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ ลูกเต้าก็ไปโรงหาโรงเรียนเบิดแล้วเนาะมีแต่เอ้ยกิมอยู่ทางเฮือนพอเพิ่นก็ไปหาปลาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอีเตอร์ก็เมื่อดินบ้านแม่ย่าแล้วบาดนี่ จากแต่เก่านี่มีแต่อินเตอร์มาดินน้ำทุกมื้อเนาะบัดนี้คือคือสิสมอยเพิ่นว่าประมาณสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะพอเพิ่นเอาเมื่อ ดินน้ำแม่ย่าก่อนเพิ่นว่าเนาะ หลังจากที่เพิ่นกลับจากเซโปน กลับอ่า ไปตั้งแต่ท่านได้แล้วเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอ่อ ถามเพิ่นว่าเก้ามื้อพอดี ว่าเด้ออยู่ได้อยู่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ารถเพิ่นบ่เพก็คือสิบ่มาเนาะเพิ่นว่าอันรถเพิ่นเพก็เอารถมาซ่อมเพิ่นว่าเนาะก็เอารถมาซ่อมเลยแล้วก็ บัดซ่อมแล้วซ่อมหยังแล้วก็เมื่อทางบ้านแม่ย่าแล้วก็สิไปทางนั้นเลยเนาะ พอได้เงินค่าอ่า นมให้อินเตอร์เพิ่นว่าเนาะ ก็จักแนวใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตามใจเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป พอได้พออยู่รอดเนาะ มีแต่ทางเฮาอยู่ทางเฮือนทางซานบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมคือเก่ามื้อนี้ก็ได้อืมตะ มาทางนี้เนี่ย ไปซื้อในพักมาพี่น้องเอ้ยเนาะไปซื้อในพักมาเมื่อกี้นี่ ในพักผักกาดเนาะผักหอมผักหอมหาพัน หาพันกีบ เนาะเอ้ยซื้อน้ำมันมาให้ซิมี่ทอดไข่น้ำแน่เนาะเพราะว่าเมื่อวันก่อนนั่นแม่ เซรินเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อไข่ เพิ่นซื้อไข่มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อไข่มาให้แบบน้ำมันเบิดก็เลยซื้อมาไว้ให้ซิมี่ไปซื้อลงมาเห็นอัน อัน จุกเพิ่นมา บอกป้าว่าสิเมื่อดินบ้านแม่ย่าเพิ่นบอกว่าเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อจะส่งสามมื้อพุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวไปหาว่านทั้ง นานพักเปรียบพี่น้องเอ้ยเนาะ หว่านไว้ก่อนพอได้กินมีแต่ผักบัวเนาะผักหอมอยู่เฮือนปะเตอร์มีอยู่เนาะแต่ว่า อยากเอาไว้อยู่ทางเฮือนเฮาพอได้มันใกล้เนาะ ก็กินสบาย ไปหน่อยไปหาว่านก่อน อึ๊บ อืม ไปไปไปทางนานพักเข้าบัดนี่พี่น้องเลยเนาะ แดดอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่า มันก็ ลม ลมหนาว แห้งสามมื้อแล้วพี่น้องเลยเนาะ ได้ไปหา ผ้า มาขังอีกเพราะว่าเมื่อเช้านี่ได้มุ่งเนาะมาแต่ก่อนผมว่าทั้ง มาดึงขาด โอ้ ขาดอีกแล้วอ่ะ โอ้ผักบัวผักหอมเฮาก็ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหาบ้านผักกาดผักหยางไว้น้ำนี่ก่อนพี่น้องเนาะ มีแต่ผักหอมผักบัวเนาะ บ่งามพี่น้องผักบัวก็ได้เนาะ ใส่พุ่นใส่หยางอยู่ก็คือว่าบ่งาม ฮ่าตะ หดน้ำเมื่อเช้านี้ นอกคานะบ่เว้าเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหา เฮ็ดหน่อยนึงพอได้กินพี่น้องเลยเนาะ พอได้กินบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดหวานพอได้กินพอได้ คือว่าดินก็อ่อนอ่อนอยู่ม่วมอยู่ค่ะบ่งามใส่พุ่นใส่ อ่า เก็บเน่าอยู่เนาะก็คือว่าบ่งาม เป็นน้ำดินบ่หรือว่าแนวใด เจอเมื่อดินป้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาม่วนนะมัน เรามีแต่อินเตอร์มาลิ่นน้ำ ทุกมื้อ ดินก็คือว่าม่วมอยู่ได้น่ะนะ แต่บ่งาม เป็นน้ำหยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดกินเองเฮา พรวนดินพรวนหยังอยู่ ก็คือว่าบ่งาม เป็นน้ำดินเฮาเอามาถมตะกี้บ่ เนี่ยดินเฮาเอามาถมตะกี้มันเป็นดินดาก เก้ย เออ เสียบตัด เป็นสีอ่อนคักอยู่ อยู่แต่ในผัก กาด กาดผักหอม กาดเขียวหน่อย ลมส่งสามเมื่อนึงกาหน้าแตกหน้าเหี่ยวเบิดพี่น้องเนาะเป็นไปเอาผู้ ที่มีกา ลิ้นผีปากแตก แข่งขาลายมันเป็นแต่เอา ทาอยู่พี่น้องเนาะน้ำมันก็ได้น้ำเมือกน้ำมันก็ทาให้อยู่ แต่ว่ามันก็ถ้าทอดยามหนาวมันก็อยู่บ่ได้ แต่คือเก่า สิบ้านฉะนั้นผัก บัวเลยเนาะประกาศหน่อยฮะ มีบอนบ้าน บ่มีอันขังเนาะมีอยู่เดินนะคะบ่มีอันแนวขังมัน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกว้าง ได้เฮ็ดหน่อยนึง เฮ็ดส่งตามนาน เออ ใส่เข้าได้เลย ไปบ้านประกาศนี้ ลมแห้งแห้งพี่น้องเลยเนาะ ไปไปซะพี่น้องเลยเนาะพ่อพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แดดพี่น้องเลย ตากแดดลมอยู่หักฮ้อนเนาะ มันแดด ลม ลมหนาว บางลมไม่ได้พี่น้องเลยเนาะเอาพบพ่อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็ อยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณสำหรับกำลังใจคือเก่าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะสบายดีสบายดี หวานพักก่อนพี่น้องเลย